เดี๋ยวลองให้จิ้มนะ ลองกวนๆได้ได้ไง สวัสดีครับวันนี้ มีเมนู มาฝากเช่นเคยนะครับวันนี้มี เมนูหอยเชอรี่ ฝนตกแล้วหอยเชอรี่ออก ไปซ่อหอยเชอรี่ไหมครับนี่ เดี๋ยวจะเอา ต้มก่อน นะครับน้ำก็เดือดละเดี๋ยวจะ เอาผัก นะครับ น้ำต้มมันก่อน ใบมะกรูดกับ จะไข่ ต้มมัน แก้คาวมันก่อนครับเนาะ อืม เอาละครับอันนี้คือที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับหอยเชอรี่โอ้แก่นใหญ่ขนาดดู เต็มอุ้งมือ ลำนะครับหัวมันใหญ่ดี แต่เราต้องแจ้งกินนะครับเด้อมันมี ที่เราจะต้องออกคือมีตามันนะครับตาด้านบนมันเขาว่ามีปีดไอ้โล นี่ครับในส่วนของน้ำจิ้มมี หอมขาว แล้วก็ พริกไก่ แล้วก็ห้าข้าวป้อม มะนาวนะครับเครื่องปรุง เป็นน้ำจิ้มสามรส นะครับใส่พริกใส่ ตามไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวก็เขาก็ปรุง ส่วนประกอบก็มี สามสี่อย่างนะครับ พริกแดงนี่ขนาดไม่จะเผ็ดห้อง นี่ปลาย้อนเลย เอาใส่เลยใส่ใส่นักหน่อย
ใส่นัก
ปลาที่ใส่ตามชอบเลยนะครับเนอะมันมีจำกัดแต่ตัวนะครับแล้วแต่ชอบใครชอบมัน เอาละ ผงชูรสใส่ปรุงรสหน่อย แล้วก็อัน น้ำตาลปี๊บไปหน่อยเอาสักเกินช้อนไปละ เดี๋ยวจะออกหวานลงไป
นะคะ
เออเอาไปละ เนี่ย เดี๋ยวลองให้จิ้มนะ ลองกวนๆได้ได้ไง อืม เอา น้ำตาลหน่อย ส้มหน่อย เอาละเอาละ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเฮาวันนี้ มาปะกันเช่นเคยนะครับวันนี้มี เมนู หอยเชอรี่ นี่ครับหอยเชอรี่ ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าไปซ่อมมานะครับ ปุ้นหนอง ก็หากินยากกันนะครับเนอะประเดี๋ยวนี้นะ มันโดนยาพ่อง ประเดี๋ยวนี้นกปากห่างก็กินนักตัวของมันกินตัว มันก็เลยประเดี๋ยวก็เลยเขียม เอาละครับบ่อู้กันหลายนะครับเนาะโอ้อากาศกลางโต้ง ฝนก็จะมาแล้วครับฝนจะตกแล้ว เอาละครับโอ้ยจัดเลยดีกว่า นี่ครับ อืมตัวใหญ่ แต่เราเอานี้ออกครับเนอะเอาแต่มันนะเขาว่ามันเมาไว้โล นี่ครับ เนี่ย อืมน้ำพริกสามรส นี่ครับ เหมาะขนาดเลยมาครับมากินด้วยกันนะครับเนาะ อ๋อ อืม ก็วันนี้ สุดยอดเลย ก็กินนี่มันต้องถามหาข้าวแรงนะครับเลยนี่นะ อิ่ม อืม อืม ไหนนะครับ โอ้นี่มีไข่ด้วยนะ อืม ครับ เอาแต่มันออกนะครับนี่ เนี่ย จิ้มเลย อืม ผักหลายอย่างครับตึงสลัดตึง มะทั่ว มะแตง อืม น้ำจิ้มวันนี้จับเหมาะขนาด ก็วันนี้มากิน กลางโต้ง เปลี่ยนบรรยากาศห้อง อืม นี่ครับ นี่ตัวเมามันวะ อืม อืม อ๋อ กินมันนักเลยครับ เหมาะดี ที่เป็นทางใต้เป็นใบแกะใส่อัน ตำซั่วตำปลานะครับอันนี้ของหอยเชอรี่นะครับ ปกติหัวนะหอยเชอรี่นะ อืม ไป ก็ นี่ครับ อืม อ่ะวันนี้กินคนเดียว เหมือนเก่านะครับเนาะ เอ้ามีไข่หมดแล้วครับนะ ไข่มันนะ อืมเก็บไว้ตัว โอ้น้ำหอย <laughs> อันนี้ผมจะต้มนะครับเนาะ เบรกนึง รอบหน้า จะลองแบบนึ่งก่อน อันนี้ต้มเอา ต้มเหมือนเดิมนะครับสัก เจ็ดแปดนาทีพอละต้มเมินมันมันจะเหนียวครับ อืม โอ้มืดมาดีแล้วฮะฝนก็จะตกแล้ว บรรยากาศยามแลง เสียงกบเสียงเขียดเขียดฮ้องออดแอดนะ เดี๋ยวเพิ่นเนี้ยนากันแล้วครับลายให้ก่อน เพิ่นหวานละ อันนี้ก็กำลัง ถ่ายละ ยังบ่ได้เติกเลย เอาเอาตะเกียบแปลงไม้ ควัดมัน อ่านมันจะบอกแปะครับ ตัวมันใหญ่ มันต้องเอาขนาดนี้ <laughs> โอ้ มีไข่หมดแล้วครับเนี่ย หอยเชอรี่นี่มัน จานาแบบใครชอบมันจังมัน มันครบกินต้นข้าวครับ เนี่ย มันเลยโดนยาฆ่าหญ้าเออโดนยาฆ่าหญ้าว่ะ โดนยาหอย เอาแกะหัวแล้วก็ ไม้เสียบแล้วก็เอาไปปิ้ง ถ้าจะมอครับรอบหน้าจะจัดพอก่อน โอ้ทางใต้เป็นยาขายแล้วมันขายดีขายดีนะ อ่า วันนี้เมนู หอยเชอรี่ ต้มหอยเชอรี่ลวกหอยเชอรี่ อ๋อลำครับวันนี้ ซากว่าตัวถ้าเดี๋ยวสองตัวนะ <laughs> เอาละครับวันนี้ จะขอ ปอคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะ ก็ ขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆเขาทุกคนที่เป็นกำลังใจ แล้วก็คอยติดตามกันนะครับเนาะ ขอขอบคุณเจ้านาครับ ที่ ให้เกียรติ ได้มาเข้ามาพอ อันช่อง YouTube ผม ถ้า ใคร ชอบก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดติดตามกันนะครับเนาะเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศ รอบๆมาฝากกัน วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ